ค่ะเข้าสู่ช่วงที่สองของเราค่ะ ช่วงมาลองมาชิมมาลิ้มอาหารกันกับที่ร้านอาหารเรือนไทยไทรงาม โดยเจ้าของร้านผู้น่ารักค่ะ พี่อ่านของเราค่ะ สวัสดีค่ะพี่อ่าน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่อ่านครับ
สวัสดีค่ะ พี่อ่านค่ะ ตระหง่านตระการตาอยู่ตั้งหน้าอยู่ที่บนโต๊ะมีอะไรบ้างคะเนี่ยนำมาเสนอพวกเราเนี่ยค่ะ
อืม
อันนี้คือปลาช่อนเรือนไทยฮะ ปลาช่อนเรือนไทย
ปลาช่อนเรือนไทยนะครับ
แสดงว่าจะต้องเป็น signature ของที่นี่
ครับ ถ้าถ้ามาเรือนไทยก็ต้องต้องกินปลาช่อนไทรงามของเราครับ
ใช่ใช่
ทำไมนั่นคือเมนูที่หนึ่งเมนูแนะนำเมนูที่สองล่ะคะ
ก็มาที่นี่ก็นี่เลยฮะ น้ำพริกกะปิของเราครับ
น้ำพริกกะปิเห็นไหมถูกไหมล่ะ
คุณน้องพูดถูกด้วยอะ ว่ามันจะต้องมีน้ำพริก
เห็นไหม ใช่
โอเคเดี๋ยวเราจะมาลองรับทานกันค่ะ
รวมถึงจานนี้ครับ
เมนูที่สามค่ะ
จานนี้เป็นอะไรครับพี่อ่าน
อันนี้คือยำกบฮะ เราเลือกแต่กบตัวเป็นๆเลยครับ
ยำกบ
กบตัวเป็นๆ
เป็นๆเรามาทำเอาเอง
แล้วมาทำเอา
คือกบกบที่ที่ตายแล้วเราไม่ใช้
ขอบอกว่าสด
กบที่ตายแล้วเราไม่ใช้เอ๊ะเอ๊ะ
ก็คือเขาเอากบสดเหมือนปลา
กบ
เอ่อกบ
เป็นไง
สดสด fresh fresh
สดฮะ
ใช่ก็คือกบเป็นไม่ใช่กบตายนั่นเอง
เลยใช่ไหมโอเค
ครับผม
อย่างที่สี่ค่ะ
รวมถึงจานข้างๆนี้ล่ะครับ
อันนี้เป็นเก้งครับ เก้งทอดราดน้ำป่ลาฮะ
เก ง
อันนี้ก็ขึ้นชื่อของเราเหมือนกัน
ฉันว่านะ
อันนี้เป็นชาวเราเองนะครับ
เป็นชาวเธอเป็นเก้ง
อันนี้เป็นชาวเรา
แสดงว่าชะนีอย่างฉันก็ทานไม่ได้ใช่ไหมล่ะ
ทานได้ต้องลองทาน
ทำไม ต้องลองทานเหรอ
แต่ห้ามติดใจ
โอเคโอเคได้ได้ได้ฉันไม่ติดใจฉัน confirm confirm ต่อไปค่ะ
โอเค หม้อนี้ครับ
อันนี้เป็นเอ่อแกงป่าปลากายครับ เราซื้อปลากายแท้เลย แล้วก็พริกแกงเราก็จะทำกันเอง อันนี้ก็ขึ้นชื่อของเราเหมือนกัน
แกงป่า ปลากราย
ครับ
พริกแกงทำเอง
โขลกเองเลยกับมือเลยนะ
โอเค โขลกเอง
อ่ะ
อันนี้คือหมูตุ๋นนะ
สุดท้ายค่ะ
หมูตุ๋น
เอ๊ะมีอยู่ใน order list เราด้วยเหรอ <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่จริงๆเราไม่รู้มาก่อนนะคะไม่รู้มาก่อนว่าเขาจะเตรียมอะไรให้เราบ้าง
ไม่ใช่
รสชาติดีมากฮะรสชาติแซ่บมาก
แต่นี่ก็คือหมูตุ๋น แซ่บมากเก็บไว้กินเองไหมคะ
แซ่บมาก
ไม่ต้องให้หนูกินหรอกค่ะเก็บไว้กินเองนะเนาะ
<laughs>
<laughs> เอาละอย่าพร่ำพูดอย่าพร่ำเพรื่อกันอยู่เลยค่ะนุกกี้อยากจะลองแล้วล่ะขอลองเลยได้ไหมคะพี่อั๋นจะเป็นสุภาพบุรุษตักให้หนูหน่อยได้ไหมคะสักเมนู
โอเค
ลองลองลองนี่ก่อนครับ
นึงอะค่ะ <laughs>
นี่เราจะเลือกปลาที่
ปลาช่อนนะครับ
ปลาเลือกที่ดีๆหน่อย ตัวอ้วนๆอวบ
พี่อ่านครับส่วนกะปินี่เอามาจากไหนอะครับ
ไอ้นี่ก็ถามกะปิสองรอบสามรอบเอ๊ะมีอะไรกับกะปิหรือเปล่าเนี่ย
ๆกะปิเหรอ
ชอบกินน่ะ
อ่ะลองนี่ก่อนนี่มันนิ่มนิ่มหรือเปล่าอร่อยไหมลองดูก่อน
ครับได้ครับ
โอเคได้ค่ะเดี๋ยวหนูรอน้องด้วยนะคะ
ครับได้ครับ
ตักให้นะฮะไม่ได้คิดอะไรนะครับผู้ชาย
อ๋อจริงเหรอครับป๋า <chuckles> ป๋านิดนึงได้ป่ะ <chuckles>
น้องเขาอุตส่าห์คิดยังไงก็แบบให้กำลังใจเขานิดนึงก็ดีนะคะ
ป๋าก็ตลอดน่ะเออ
ครับ
แล้วพี่อ่านไม่ทานกับเราด้วยเหรอคะ
ก็
นิดนึงนะคะ
นิดหนึ่ง
จริงๆอะหนูไม่ถนัดใช้ช้อนเลยอะค่ะหนูถนัดใช้มือน้องๆขอขอขอน้ำจ่อมหน่อยค่ะ
เดี๋ยวลองชิมเลยนะครับ
พี่ชิมไปแล้วเจ๊ชิมไปแล้ว กรอบ ปลาช่อน
อร่อยมากๆเลยนะครับ
ไม่อร่อยก็บอกเขาได้นะ
กลิ่นตะไคร้ชอบชอบ
จริงๆ อุ๊ยขอโทษค่ะ
ชอบทานตะไคร้อยู่แล้วครับ
ขอชิมเมื่อกี้ยังไม่รู้รสยังไม่รู้รส อือหือเสียง
นี่ฮะมันต้อง
อือหือมันกรอบมากอ่ะเขาบอก
เราจะใส่เม็ดมะม่วงเยอะๆเห็นไหมฮะ อ่ะตัวเอง
ขอบคุณครับขอบคุณนะครับป๋า
อือหือ เริ่มผลิตกันเริ่มเรื่องตัวเองแล้วล่ะ
เห็นไหม
ไม่ได้กินอะไรเลยจริงๆนะเนี่ย
ก็เริ่มสนิทกันแล้ว
นี่ครับเยอะๆเลยข้างล่าง
พอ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 แล้วไหมคะหนูจะให้หนูอิ่มแค่เมนูเดียวเมนูอื่นไม่ต้องกินแล้วใช่ไหมคะพี่อัน
ไง
ผมลองมั่งงั้น
อ๋อนี่นะคะกุ้ง ตัวโตโต
อร่อยมากๆเลยนะครับ ยำกบนะครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวมาลองกันดีกว่า
กินพวกเดียวกัน
ต้องต้องลองต้องลองลองลองเนื้อหน่อย
กบเอยเก้งเอย เนื้อ
นี้ตักตักแต่หนังไปใช่ไหม
อัน
อ๋อเหรอครับ
โอ้โหอันนี้ professional มากเลยนะคะ
อันนี้แต่หนังเลยนะครับ แต่ต้องรอเนื้อด้วยใช่ไหมครับ
เห็นไหมครับ สดๆเลยเราตัวเป็นๆเลยฮะ
โอเคครับ เป็นๆเลย
เป็นเป็นมันก็ต้องกระโดดได้แล้วมันก็ต้องลองได้เลยค่ะพี่อัน
อ๋อเราเราเออเราปิดที่มาแล้ว
อ๋อปลิดชีพแล้ว
อ๋อโอเค
ชาปนกิจศพมันได้เรียบร้อยอะคำใหญ่ๆอะปากกว้างๆ
ยำกบนะครับ
อ้าม อืม เจ้าชายกบ
เดี๋ยวแป๊บนึง
อะไร
มันต้องตามด้วยข้าวอ่ะนุกกี้
จริงอะ
อืม อร่อยมากกลมกล่อม
รสชาติ กลมกล่อมคือมีรสรสอะไรบ้าง
ไม่เคยกินที่ไหนมาก่อนเลย
รสเบนซ์ บี เอ็ม
คล้ายๆซุปหน่อไม้อ่ะ
คล้ายๆซุปหน่อไม้คล้ายๆ
<laughs> พูดเล่น
ต่างกันเยอะต่างกันเยอะครับต่างกันเยอะ
พูดเล่นจะต่างกัน
ต่างกันเยอะ
ขนาดปากพูดพูดเล่น
มันต่างกันใช่ปะ เห็นปะ พี่อั๋นไม่ยอมนะเนี่ยมาบอกว่ารสชาติเขาแบบว่าผิดเพี้ยนไม่ยอมไม่ยอมจริง
อันนี้อร่อยครับอร่อยครับ อร่อยครับ อร่อยมากเลย
พี่อั๋นคะมาสักชิ้นใหญ่เลยนะคะ
เราทานเยอะๆไม่เป็นไรครับหุ่นดีไม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอยู่
อ่า
ใช่
แล้ว
คือแบบว่านุกกี้ diet นะคะจริงๆนุกกี้
ใช่ใช่
diet นุกกี้จะกินแต่น้ำพงน้ำพริก
อ่าเร็ว เร็วนุกกี้มาชนกันเร็ว
ฮาเลย โอ้ยตายแล้วค่ะ
เร็วเร็ว
ฮาลุยอันนี้คือเก้งนะคะ
เอาน้ำจิ้มไหมจ๊ะ
โนค่ะ
อ๋อ no plain plain เลยใช่ไหมโอเค
โอเคนะคะคำใหญ่ๆจัดไปค่ะ
ชิมเลยนะครับ เห็นไหมอร่อย
ก็เป็นเก้งใช่ไหมคะ ก็เป็นเก้งอ่ะเนอะแต่จริงๆแล้วก็กินจริงๆถ้าเกิดไม่บอกนุกกี้ก็ไม่รู้หรอกว่ามันคือหมูหรือเนื้อหรือ
อืม
ใช
ไก่
่
ลิ้นเป็นจระเข้ไง
แต่นี่เก่งเก่งแท้ฮะยืนยันครับเก่งแท้ครับเก่งแท้
เก้งแท้เลยนะครับ
เก้งมันร้องยังไงอะคะกินแล้วมันคันเนี่ยมันจะเริ่มเหมือนเหมือนกับ
มันจะร้องประมาณนี้ป่ะอ่า อ่า
อุ้ย
ได้อยู่ได้อยู่
ได้อยู่ใช่ไหมคะ
อุ้ยได้อยู่เห็นไหมป่าชอบ
ได้อยู่
ขอชิมน้ำพริกกะปินะครับ
โอเค เดี๋ยวคุณพี่ชิมต่อค่ะ อย่าเพิ่งบอกอย่าเพิ่งบอกคุณพี่ยังไม่ได้ชิมอย่าเพิ่งบอกอย่าเพิ่งบอกอุบไว้ก่อนอุบไว้ก่อน
อืม
อุบก่อนนะอุบ อุบก่อนอุบ คุณนี่มันไม่อุบเลยอ่ะกินต่อเลยอ่ะไม่มีว่าอุบอิบอุบอิบอะไรไม่มีเลย อย่าเพิ่งบอกอย่าเพิ่งบอกอย่าเพิ่งบอก
ปกติเป็นคนชอบ ปกติเป็นคนชอบทานอยู่แล้วไง
จริงป่ะ
ใช่ใช่ใช่
โอ้ย
เป็นอาหารไทยๆไง
ถั่วหน่อยไหมฮะบนถั่ว
ขอบคุณครับ
มันต้องกินอย่างนี้ใช่ไหมคะไทยมากกินบนผัก อืม อร่อยอ่ะขนาดไม่มี
อร่อยมากอร่อย
ขอยืมตัวแม่ครัวกลับบ้านได้ไหมคะ
อ๋อเป็นเป็นเป็นผู้ชายครับเอาไปเลยเราให้เอาไหมผู้ชาย
<chuckles> ผู้ชายนะ ผู้ชาย
จริงป่ะคะกินได้ชายทั้งแท่ง
กินได้อะไรได้
ประมาณหกสิบแล้วมั้งตอนนี้ฮะ
หกสิบ หกสิบจะทำอะไรได้อะป๋า
นี่เขาทำอาหารเก่งมาก
ก็เอามาทำน้ำพริกกะปิได้ไงคะคุณน้องคุณ
อ๋อ ซักผ้าได้ไหมจ๊ะ
คงไม่ไหวแล้วค่ะคุณคุณคุณแต่อร่อยจริงอร่อยจริงคุณผู้ชม
<laughs> เฮ้ยอร่อยจริง
น้ำพริกกะปิของเขาอร่อยจริง
ครับอยากให้ลองนะน้ำพริกกะปิใครมาต้องลอง
ด้วยความที่เขาบอกว่ามันเป็นเมนูแนะนำว่ามาที่นี่จะต้องทานรวมถึงปลาช่อนซึ่ง
ๆใช่ ลองกินกับถั่วพูนิดนึง
เราทานไปแล้ว
ว่าถั่วพูจะอร่อยแค่ไหน
อันนี้ลองยังนี่นี่
อุ้ยลืมไปเลยอะค่ะเห็นไหมคะ ขออนุญาตนะคะอาจจะไม่สุภาพ
ถั่วพูก็อร่อย
นี่ของเราไม่เหมือนใครนะแต่ทอดเหมือนกัน
ของเราไม่เหมือนใครแต่เราทอดเหมือนกัน
เอ๊ะ
เอ๊ะยังไง
เอ๊ะอะไรยังไงอะไรยังไง
พี่พี่อ่านเล่นมุกไหนที่หนูตามไม่ทันหรือเปล่าคะ
กรอบมากของเรากรอบนะเนี่ยดูดู
กรอบ
กรอบ
ของเรากรอบ
ของเรากรอบ
ไข่ชะอมกรอบ
ใช่อร่อยมาก
เป็นแป้งบางกรอบถูกต้องไหมคะ
ครับผม
ปกติเขาจะแบบไข่ฟูๆชิ้นหนาๆนี่ไม่ค่ะ
ๆอ่ะ
ชิ้นบางๆประหยัดไข่
นุกกี้ต่อเลยค่ะ
ไม่ใช่
ต่อเลยจ้ะ
ไม่ใช่ใช่ไหม
สูตรสูตรของเราครับสูตรสูตรของเรา
พี่ อ๋อเป็นสูตรหูยพี่อ่านพี่อ่านจะแก้บ้างอะไรบ้างก็ได้หนูยิงไปแล้วมุกแป๊กมุกแป๊กแป๊กแป๊กตลอดเลยพี่อ่านไม่ยอมตอบเลยพยักหน้างึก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 
สูตรของเรา
พี่อ่านเขาเป็นคนพูดน้อยจ้าเออจะต่อยหนักจ้าอ่ะ
แต่ต่อยหนักนะจะเตบัว ฉันกลัว
เอาเป็นหม้อ
นี่นี่เหลือนี่
หมูตุ๋น
เป็นหมูตุ๋นนะครับเป็นหม้อต่อไปโอเคตักแล้วครับ
หนูตักมาแล้วค่ะ จะบอกว่าหมูตุ๋นเขาชิ้นใหญ่มาก
เออเนี่ย
ละลายในปากแต่ไม่ละลายในมือชัวป้าด
นุ่มฮะนุ่มแต่ไม่เละจนเกินไปแต่นุ่มเลย
เอาหมูส่วนไหนมาคะเนี่ย
รสชาติ รสชาติดีเหมือนกันนะครับ
อ้าวเหมือนกันนะครับเอ๊ะดีก็ไม่ดี
รสชาติดีเหมือนกันไง เหมือนกันทุกจานไงอันนี้ก็ดีนี่ก็ดีนี่ก็ดีไง
อ๋อเออ
รสชาติใช้ได้เลยครับ
ใช้ไปซื้ออะไร
หืม
ใช้ไปซื้ออะไร
ชูรส
เหรออ้าว
ก็ก็
ก็เขาอร่อยอยู่แล้วทำไมต้องใช้ชูรสอ่ะ
<laughs>
สำหรับสำหรับหม้อนี้ใครใครมาทานก็จะพูดจะพูดอย่างที่พูดทุกคนนะครับ
อ๋อใช่ครับอร่อยมาก
ไม่มีไม่มี
จริงป่ะ
จะพูดเหมือนกันหมดทุกคน
อร่อยมากครับ
ในระหว่างที่เราชิมอาหารไปเนี่ยนุกกี้อยากสอบถามที่ไปที่มาชีวประวัติของเออไม่ใช่ประวัติของร้านนิดนึง
ครับ
ร้านเรือนไทยไทรงามทำไมถึงเป็นชื่อนี้ล่ะคะ
ก็ดั้งเดิมใช่ไหมครับ
ค่ะ
ก็ที่ ที่เนี่ย เรือนไทยเนี่ยเป็นบ้าน บ้านเก่ามั้งครับ เป็นบ้าน เป็นบ้านเก่า แล้วพื้นที่แห่งเนี้ยเหมือนว่า เหมือน เหมือนจะร้างมานาน เป็น เป็น เป็นป่า เป็นป่าหมดเลยครับ
อ๋อก็คือพี่อั๋นมาบุกเบิก
ครับ เรามองแล้วว่า
สถาน
เออ มันมีสถานที่เป็นเรือนไทยอยู่แล้ว แล้วก็มี มี มีไทร ต้นไทรงาม ๆ อย่างต้นเนี้ย
ค่ะ
เออ แล้ว แล้วมันอยู่ใจกลางเมืองด้วย
ครับ
เออ เรามองแล้ว เออ ถ้าเรามาทำเนี่ย ดูที่จอดรถมันกว้างขวางสะดวกสบาย แล้วก็ เออ บรรยากาศ บรรยากาศก็ดีอย่างที่เห็นเนี่ย
ค่ะ
ครับ เราก็เลย เออ เข้ามาทำกัน
อืม
อืม
ก็เลยได้เป็นชื่อร้านว่าเรือนไทยไทรงาม
ครับผม
ตั้งอยู่ตระตั้งตระหง่านเลยนะคือมองมาเห็นชัดเจนมากติดถนน
ใช่ ๆชัดเจนมาก
ครับ
ที่จอดรถกว้างขวาง
หลังคานี่จะเป็นรูปอ่า คล้าย ๆ หมวกนะครับ
หมวก
เป็นหมวกครับ
อืม มองดูใหม่ของเราเป็นเรือนไทยนะ
ไม่อ่
<chuckles>
มอง
า
อะไรคุณน้อง
ทรงด้านบนไง ด้านบนหลังคาอะครับ คล้าย ๆ หมวกคนเลยนะครับ
คุณคุณคุณพี่คุณพี่ไม่ทันเห็น
ด้านบน ด้านบน ด้านบน
คือคือคุณพี่ด้วยความที่คุณพี่เตี้ยไงแต่อย่าเถียงอย่าเถียงเจ้าของร้านเจ้าของร้านเขาบอกว่าเป็นทรงเรือนไทยก็เรือนไทยสิคุณน้อง
ไม่เห็นใช่ไหม โอเคๆ
เขาไม่งั้นเขาจะตั้งชื่อเรือนไทยเหรอคะเอ๊ะแล้วพี่หันคะในส่วนของตรงนี้เนี่ยไม่ทราบว่าทางร้านเนี่ยเปิดให้บริการตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงอะไรยังไงคะ
ก็เราเปิดให้บริการนะ ก็ตั้งแต่ ห้าโมงเช้า
ครับ
ถึงตีหนึ่งเป็นต้นไปครับ
สิบเอ็ดโมงเช้าค่ะถึงตีหนึ่งค่ะ
สิบเอ็ดโมงเช้าถึงตีหนึ่งเป็นต้นไป
ทุกวันเลยไหมคะ
ก็ทุกวันครับ
ทุกวันไม่เว้นวันหยุดราชการ
ครับ
เอ๊ะแล้วอาหารอร่อยอร่อยอย่างนี้เนี่ยพวกหนูสามารถใช้วิธีการขอกระแสกระแสอะไรให้กับขอของรางวัลให้กับคุณผู้ชมทางบ้านได้บ้างไหมอ่ะ
<chuckles> อืม
พี่อั๋นพอจะสมนาคุณอะไรให้พวกหนูได้บ้างไหมอ่ะหนูอยากได้คำถามสักหนึ่งคำถามเพื่อเป็นการเล่นเกมของคุณผู้ชมทางบ้าน
ใช่อะ ครับ
ให้ สอง คำถามดีกว่า ให้เป็น Gift Voucher สอง
สองคำถามเลยนะครับ
สองใบเลยดีกว่า เดี๋ยวผมให้
ให้สองใบ
ครับ
ก่อนจะบอกว่า gift voucher นั้นเป็นอะไรนุกกี้ขอทราบในส่วนของคำถามก่อนค่ะ
เอาง่าย ๆ นะ เอาง่าย
ค่ะ
ๆ เลยก็ เอ่อ ร้านเรือนไทยไทรงาม ตั้งอยู่ที่ไหน
ตั้งอยู่ที่ไหน
ตั้งอยู่ที่ไหนง่ายมาก
ง่ายไหม เห็นไหมง่าย
ง่ายมาก
อยากอยากให้รู้ครับ
มาก ๆ เลยนะครับ
อยากให้รู้อยากให้มาลองกัน
จริงๆถ้าเกิดตั้งแต่เปิดรายการมาเราก็บอกเราก็ย้ำกันหลายรอบแล้วนะว่าตั้งอยู่ที่ไหน
ใช่ๆ
ครับ
นี่คือคำถามที่หนึ่งนะคะ
ๆหาง่ายมาก
ครับ
คือตั้งอยู่ที่ไหนคำถามที่หนึ่งนะคะ
ครับ
สำหรับหนึ่งรางวัลและอีกหนึ่งรางวัลล่ะคะ
เอ่อ ร้านเรือนไทยไทรงามของเราเนี่ยนะครับ เปิดตั้งแต่เวลาไหน แล้วก็จนถึงเวลาไหน
กี่โมงถึงกี่โมง
เออกี่โมง
เพิ่ง
นั่นเองนะครับ
ง่าย ๆ
พูดไปเมื่อกี้นี้
เวลาเปิดปิด เออ
กอกลับกอกลับกอกลับด่วนเลยว่าเปิดตั้งแต่กี่โมงถึงกี่กี่โมง
เห็นไหมๆเออ ง่ายมาก ๆ เลยนะ
แล้วของรางวัลที่ท่านผู้ชมทางบ้านจะได้รับล่ะคะ
เอางี้ผมให้ gift voucher ทานอาหารดีกว่า ใบสองใบใช่ไหม
ค่ะ
ละรางวัลละห้าร้อยบาทเลยดีกว่า
รางวัลละห้าร้อยบาทสองใบ
ว้าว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 
อยากให้มาลอง
ก็คือคำคำถามแรกนะคะนุกกี้ขออนุญาตทวนคำถามคำถามแรกคือเรือนไทยไทรงามตั้งอยู่ตรงไหนหนึ่งคำถามคำถามที่สองนะคะเรือนไทยไทรงามให้เปิดปิดเวลากี่นาฬิกา
อืม
ครับ
แค่นั้นเองสั้นๆง่ายๆง่ายไปเหมือนให้ฟรีเนอะให้ฟรีก็ได้นะจริงๆอะให้ฟรีก็ได้
ครับ ง่ายไปไหม เออ
ก็อยากอยากให้มาลอง อยากให้ อืม อยากเราอยากให้ให้มาดูบรรยากาศของเราว่ามัน มันที่จอดรถสะดวกสบายอยู่ใจกลางเมืองนั้นนั่ง
นั่งนั่งเพลิน
สบายนั่ง
ใช่ น่านั่งเพลิน
ลมเย็น
ครับ
ที่สำคัญนุกกี้จะบอกว่าเอ๊ะแล้วถ้าเกิดคุณผู้ชมที่เขาพลาดในส่วนของสองรางวัลนี้ล่ะแต่ว่าเขาก็ชมรายการเราอ่ะพี่อ่านแล้วเขาก็เห็นรายการนั้นแล้วก็อยากจะมาแล้วจะทำยังไงอ่ะ
อืม
ยังยังไม่พออีกเหรอครับ
มันน้อยไปนะอีก
อีกนิดนึงเนาะ
<laughs> อ่าอ่าเอา
นิดนึงอ่ะ
อีกนิดนึง อีกนิดนึง
อ่า
อีกนิดนึง
เดี๋ยวเอาอันนี้แล้วกัน ถ้ามาจาก ถ้ามาที่ร้านเรานะ ขอให้บอกแจ้งแจ้งพนักงานหรือแจ้งอะไรเลย
บอกว่ามาจาก
ถ้ามาจากรายการ
ซาราตรี
ซ่าราตรีนะครับ
ครับ
จะได้รับ
เอ่อลดลดสิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์เลยดีกว่า
สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์
สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เอ๊ะคืออันนี้เป็นอาหารอย่างเดียวหรือรวมเครื่องดื่มด้วยคะ
อาหารครับ
เฉพาะอาหารสิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์
เฉพาะอาหารอย่างเดียวนะครับ
คุณพี่นี่มีหลายใจเนอะจะสิบก็ไม่สิบจะสิบห้าก็ไม่สิบห้างั้นนุกกี้ขอฟันธงเป็นสิบห้าแล้วกันถ้าเกิดคุณพี่ไม่ไม่ไม่
อืม
อืม
ขัดข้อง
ถ้ามาถ้ามาคุยถูกใจหรือ เอ่อ สนทนากันดีก็สิบห้าไปเลย
คุยถูกใจด้วยนะครับเห็นไหมล่ะ
คือถ้าเกิดมานี่จะเจอพี่อั๋นทุกวันใช่ไหมคะ
ครับอยู่ทุกวันครับ
อยู่ทุกวันเอ๊ะพี่อั๋นไม่คิดจะหยุดบ้างเลยเนอะขนาดนุกกี้ยังหยุดเลยนะพี่อั๋นไม่หยุดเลยเหรอ
อ๋อ
ก็อยากจะทำร้านให้มันดีขึ้นไปเรื่อย
เห็นไหมเห็น
โอเค
ๆอยากบริการอยากบริการ
ไหม
อยากบริการและถ้าเกิดลูกค้าที่สนใจจะจองโต๊ะสามารถโทรจองได้ที่หมายเลขอะไรคะพี่อั๋น
ก็ศูนย์แปดเก้าฮะ
ค่ะ
สองสี่ห้าหนึ่งสามศูนย์สี่ครับ
ศูนย์แปดเก้า สองสี่ห้า หนึ่งสามศูนย์สี่
ครับเบอร์ผมโดยตรงเลยฮะ
ว้าว
โอ้ย
ให้เบอร์ส่วนตัวด้วย
ส่วนตัวด้วยอะไรด้วยระวังนะ
ไม่ธรรมดานะเนี่ยยี่สิบสี่ชั่วโมงนะคะ
ระวังนะพี่อั๋นเดี๋ยวจะมีประมาณว่า สาวที่สวยโทรมาตอนดึกๆก็ได้นะ
ไอ้ที่ที่ที่นั่งอยู่นี่ก็ได้จากการขึ้นโชว์หน้าเพจอย่างนี้หรือเปล่าคะที่ที่นั่งอยู่ที่นั่งอยู่ด้วยเมื่อกี้ที่นั่งกินอยู่ด้วยหนูแอบเห็นแวบๆอ่ะ
ระวังนะ ใช่ไหมฮะ
อืม
สาวสวยคนนั้นใช่ไหม
ไม่ไม่ครับ คือของเราดีอะครับเขาก็บอกบอกต่อ
ของเราดี
เออ
ๆบอกบอก
เห็นไหม
ของคือของที่ร้านดีหรือของในตัวพี่อั๋นดี
คืออาหารอร่อยนะไง
อาหารเราดีอร่อยอะไรอย่างนี้บรรยากาศ
เออ
เออเออ
ดีร้านเราดี
เออเออเออ
คือดีทุกอย่างแนน
เออ
เออ
ตัวผมเลยดีหมดเลย
ดีทุกอย่าง
เออ เอายอกันเข้าไปเอาอวยกันเข้าไป
เห็นไหม ขนาดปลายังไซส์ใหญ่เลยปลาช่อนยังใหญ่ขนาดนี้เลย
ครับ
ตัวเจ้าของก็ใหญ่ทุกอย่างใหญ่หมด
เออเห็นไหม big big ทั้งนั้นแหละเออ
บิ๊กบิ๊กมากยังไงวันนี้เราสองคนต้องขอขอบพระคุณสำหรับอาหารอร่อยๆแล้วก็ gift voucher
ครับ
สองรางวัลสำหรับเราค่ะขอบพระคุณมากค่ะ
ขอบคุณนะครับพี่อ่านครับสวัสดีครับ